สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อฟ้าใสในต่างแดนนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเบิ่งมื้อนี้ฟ้าใสมีหยังมาอวดจ้ะ มื้อนี้นกมีหยังมาอวดนะจ๊ะมื้อนี้แม่ย่าเรามาหา สองมื้อแล้วสิเฮ็ดขนมมาฝากนะคะเป็นคุกกี้ที่เกี่ยวกับอ่ะ กินกับกาแฟเนาะจ้ะเพราะว่านกเฮ็ดบ่เป็นเราจะเฮ็ดมาฝากทุกๆสองมื้อนะจ๊ะบ่สองมื้อก็สามมื้อย่าเราสิ อ่าเอาขนมมาให้นะจ๊ะแล้วก็เป็นแยมหรือว่าหยังที่เราเฮ็ดแล้วเราจะเอามาส่งนะจ๊ะ มาเว้าเรื่องดีๆของย่านะจ๊ะ เราจะเฮ็ดเองแล้วแม่ย่าเราจะเป็นคนขยันมากๆเลย เฮ็ดแล้วเราก็จะเขียนเขียนว่ามันคืออีหยังไว้พร้อมเพราะว่าเราเฮ็ดหลายแต่ละเทื่อ เป็นขนมแบบนี้นะจ๊ะ ที่เป็นย่าเฮ็ดเองแล้วก็อันนี้จะเป็น นกเป็นคนที่มักขนมไข่เนาะค่ะบ้านเราแต่บ่ฮู้ว่า ฝรั่งเขาเอิ้นว่าจั่งใดแต่แม่ย่าเราเฮ็ดเอง เราสิเฮ็ดแล้วเราก็จะแบ่งมาให้ แบบนี้เนาะจ้ะ ส่วนส่วนมากพ่อใหญ่อันนี้พ่อใหญ่บ่กินมีแต่นกกินนะจ๊ะ นี่เป็นขนมไข่แบบนี้เนาะ ย่าเราสิเฮ็ดมาฝาก เรารู้ว่านกมักเราก็สิเฮ็ดของที่เรามักน่ะมาให้ ว่าเรากินอิหยังแหน่แบบใดแหน่เนาะจ้ะ อื้อหือย่าเราเฮ็ดเองนุ่มมากๆเลย แล้วก็อันนี้เป็น เป็นขวดเปล่ามันเนาะจ้ะเราเฮ็ดแยมมาให้ เป็นแยมอิหยังบุนี่ อ่านบ่ออก <laughs> กินอย่างเดียวเฮ็ดมาให้ ตั้งแต่ นกมาอยู่นี่นะ แต่นกมาเหยียบสวีเดนเลย นกสิเห็นแม่เพิ่นนี่เฮ็ดขนมมาส่งตลอดแนวพ่อใหญ่เลาเป็นลูกชายคนเดียวเนาะจ้ะ เพิ่นฮักลูกชายเพิ่นคัก แล้วเพิ่นก็ บ่มีความว่าสิสิรังเกียจเรานำเนาะเพิ่นก็ อ่า แสดงความรักลูกเพิ่นจั่งใดเพิ่นก็แสดงกับเราจั่งซั้นเนาะจ้ะย่าเวลาช่วงปีใหม่หรือว่าช่วงเทศกาลนกก็ได้ของขวัญจากเพิ่นตลอดเนาะจ้ะแม่ย่าเพิ่นเพิ่นดีกับเรานกก็โอเคมีความสุขนะแบบว่ามาพ้อที่ครอบครัวที่อบอุ่น มื้อมื้อไปงานวันเกิดอั่น เมียเก่าพ่อใหญ่เคนเนตเลาก็ไปนำเนาะแต่ว่าอ่านกบ่ได้ติดกระดุมเสื้อจั่งซี้เลาก็มาติดกระดุมเสื้อให้นกนะ แม่ย่า <laughs> เวลาวันเกิดเราหรือวันหยังสิเวลาเราสิเฮ็ดขนมเค้กขนมหยังเนี่ยเราสิเน้นแบบว่าบ่นกเป็นคนแพ้แลคโตสเนาะเป็นคนแพ้แลคโตสมากๆเลยเราก็สิอันบ่ใส่อ่านมหรือว่าครีมที่มันมีผสมแลคโตสเนาะจ้ะเราก็สิเฮ็ดแบบอ่าอ่าซื้อแบบบ่มีแลคโตสที่สกัดแลคโตสออกแล้วมาเฮ็ดให้นกคักปานนั้นเด้เป็น <laughs> คักกว่าคุณหนูอีกเด้อันแม่ย่าเลาพิถีพิถันเรื่องกินคือจั่งหยังนี่ให้ <laughs> มื้อนี้มาญ้องย่าเนาะจ้ะเอาไว้คลิปหน้านกจะมาทำใหม่มื้อนี้นกสิทำสั้นๆเนาะจ้ะอ่ามาอวดว่าย่าเพิ่นเฮ็ดของมาฝากทุกๆสองมื้อเนาะจ้ะแต่สิเป็นคุกกี้ที่ว่านกเฮ็ดบ่เป็นเอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะคะคลิปนี้ส่ำนี้นะคะบ๊ายบายขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาจ้าสวัสดีค่ะอากาศรอบนอกสวยๆพี่